กล้วยค่ะ FC กล้วย นี่นะคะ ใครอยากกินกล้วย
ไปล้างนี่มันยังได้อยู่ เดี๋ยวเราไปล้างแล้วเราก็จะไปทำแจ่วกันค่ะ ไปเลือกไปล้าง
อ่ะนะคะป้าแตนเปรี้ยวปาก อยากทานตำอะไรเอ่ย นะ
ไปไหน
ป้าสวัสดีจ้าใคร สวัสดีจ้า
มาสั่งกัน50
นี่ค่ะ ลุงป้าปลาร้านัวสุดสอง
อายไหม มันจะนั่ง โอเค พอดี เอามา
อ่ะนะคะ
ปลาร้า สูตร2คือสีส้ม
อืม
นี่นะคะเราจะใส่หอมลงไปปุ๊บ
อืม
หั่นเรียบร้อย นี่นะคะ
นี่ต้องอย่างนี้มาหือมานี่
อืม
หรือเอามา สูตร2สูตร2เอาหันไปหาเขานี่ โอเค
โชว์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 
โอเค
โชว์
นี่นะคะ
เออ
เราก็ใส่หอมลงไป
ใส่ลงไปใส่ลงไป
ถือ
อันนี้สูตรแดงฮะ
เออเจนี่เจนี่
เราก็จะใส่
เจนี่เจนี่เจนี่
น้ำตาล เจนี่
อันนี้เป็นแป๊บนิ่งแป๊บนิ่ง
<laughs> อะไรเดี๋ยวมันจะลงสูตรน้ำตาล2
ให้จะก่อไฟ
น้ำตาล2นะคะ แล้วก็ผงนัวนิดนึงพอเพราะว่าของเราแซ่บอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน Channel นะคะ
นิดนึงนิดนึง
อยู่ๆเขาก็จะเอาปลาร้ามาชุบจัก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 เป็นกาแฟเลยนะคะพี่
แล้วก็พริกป่น
มาดูนะคะมาชมนะคะ ว่าน้องจะทำอะไรนะคะ
อืม
ใส่เข้าไป
อืม
ไม่ต้องเผ็ดมากยาชีกินไม่ได้
มะขามเหรอ ตำมะขามเหรอ
ไม่
แบบ
อ๋อทำแจ่ว
ทำแบบนี้เลย
จิ้มเป็นจิ้มแจ่ว
จิ้มเลยจิ้มเลย
แจ่ว
นี่นะคะจะเป็นหน้าตาประมาณนี้
มาดูนะคะสูตรปลาร้านะคะลุง
ใช่
เราก็จะเอาปลาร้าลงไป
ป้าปลาร้านัว
ปลาร้าลงไป
อืม
จะหมดแล้วนะนี่
จะหมดแล้วจะหมดแล้วใส่ลงไป
ยัง
เทไปก่อน
โอ้โหใครดีใครดีโอ้ใส่ลงไปเลยใส่ลงไป โอ้โหโอ้โห
น้ำยาใหญ่อะ
น้ำยาใหญ่ย้อย เข้าจมูกเลยพี่น้อง
ทำน้ำพริกอะไรนะคะ
เตะเลยเหรอ
เตะจมูกฮะ
พี่แอน
มะขาม
มะขาม
อืม
ไม่เรามีน้ำพริกปลาร้าพอดีกินกับมะขามพอดีจะได้วิ่งกันจุด
แล้วเอาได้มะขามมาจากไหนนะคะ
ๆนี่ไง
มะขามมาจากบ้านหนู
นี่มะขาม
มาจากบ้าน ตั้งแต่มานู่นแหละ
นี่ไง
นี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อย่าน้ำลายไหลนะอย่าน้ำลายไหลนะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยมะขาม
นี่นะคะ
นี่นะมะขามนะ
แล้วทีนี้เนี่ย
เรียบร้อย
ปลาร้าสูตรไหนปลาร้าสูตรไหน
อันนี้
ปลาร้า
ทีนี้เนี่ย
สูตร 2
แจกบ้านสุรศรีเขาชมว่าอะไรกันมั่ง
อร่อยนะคะ
อร่อย
เออ
ส่วนมากเขาจะใช้ฝาแดงกันเพราะว่า
ทีนี้เราก็จะทำการล้าง
ตำส้มตำแล้วก็
ล้างล้างล้างเอาล้าง
ทำน้ำพริก
ตัวไหนมันกินได้
ทำเจียวนะคะ
ฮะ
อืม
เอามะขามเอาถูมันหน่อย
ถูถู
หนูเอาไปโปรโมทให้ป้าด้วยที่
นะ
ร้านอะร้านค้าชุมชนอะ
เออ
ตั้งอยู่นั่นแหละโปรโมทให้ดู
เพียนชิมดิ
นี่นะคะ ฝาเดืองไข่
ถึงกับ
แกงนะคะเมื่อเช้านี้ป้าที่บ้านก็เอาใส่ตำด้วยก็ได้นะป้าที่บ้านก็ตำแบบตำกระป่นปูนะป้าที่บ้านก็เอาฝาเหลืองใส่ด้วย
โชว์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 ปลาแดง
ปูใช่ไหม
มันก็อร่อยนะเออ อืม เพราะว่าฝาเหลืองเราใส่แกงไง
นี่ว่าพอดีแล้ว
เนาะ
ส่วนสำหรับนี้นะ
ฝาแดงเราตำอย่างเดียวนะคะ
พอ นี่แหละ
เสร็จแล้วนะคะ
ปลาเรืองมันจะหวานนะ
เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟบดชีกล้วยต่อนะ
เอามีของหวานมีของหวานเลี้ยงพนักงาน
โอ้ ของหวานโอ้โหมีของหวานเลี้ยงพนักงานแพ็คของฮะ สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดอ้าว
ว่ามันว่าจะลดน้ำหนักไม่ได้ลด
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ว้าวลงตกอันหนึ่ง
น้ำเอาไป
เอาน้ำมาน้ำมามาน้ำมา
เทเอาตกไปอีก
เอา
โอเค
โอเคโชว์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 
ไป ทำไมต้องแลบๆด้วยวะ น้ำลายแล้วก็หล่นลงไปแล้ว
บอกมือแม่ว่าจะไม่ให้งานจะได้ให้คลิปนี่มือนี่ อัปเดต
นี่นะคะก็
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยก่อน
เมี่ยงมะขาม
มี
เมี่ยง
ยามตอน
ฉากหลัง
มะขาม
เที่ยง
เป็นของที่จะส่ง
อืม
สองแพ็คสองแพ็คยังไม่แกะเอาสองแพ็คเอาแพ็คเอา
สองแพ็คก่อน
ปิดก่อนปิดก่อนเสียงเข้า
มา แล้วก็เอาไอ้ขวดมา พอ เห็นบอกเห็นภาพเป็นยังไงบ้าง
สี
อืม
สวยสวยละสวยละ
แดงสีส้ม เบิ่งให้ในผู้กำกับ
เห็นไหมภาพโอเคไหม
เห็นโอเค
อืมเบื้องหลังเบื้องหลัง
โอเค
ใช่ไหม มันนั่งขยับนั่งนี้เปล่า
เออ
ไปเจ้าไม่ต้องติงเจ้าไม่ต้องติงไป
ฮะต้องตีบ่
เมื่อวานนี้ที่บ้านสารสีว่าค่อยไปกินเลย
บอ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  เออ
โอเค
โอเคแล้วนะ
เลย
อืม
ชิมดู
ปลาร้าที่เราใส่แล้วใช่ไหมนี่
ชิมดู
ใส่เรียบร้อย คือใส่สีส้มนะ
ใส่สีส้มเหรอ
ใช่ใส่สีส้มน้ำตาล
อืม
แล้วก็นัวนิดนึง
เออส้มแซ่บมันหนุ่มมันหอมกว่า
แค่นั้น
ถ้าให้ชอบนะค่อยน้ำมักสีส้มมันโซมันอันนั้นมันนัว
อืม มันนัว
มันนัว
นัว
คอยประมาณสีส้ม
แมนแกงหน่อไม้นัวนัวแกงปลา
แล้วแต่คนชอบ
เออแล้วแต่คนชอบนะ
แกงปูก็นัว
ว้าย
มันนัว
เจ้าจริงๆมาอย่าง
เอาก็มาเบิ่งเจ้า
แต่ว่ามะขามมันแก่ไปนะเม็ดมันเยอะกว่าเนื้อมันแล้ว
อืม
แม่น
มันฝาดมะขาม
มันมาดุนแล้วไง
มันฝาด มะขามมันมีแต่เม็ดมันไม่มีเนื้อมันเลยเนี่ย
แมนบ่
มันฝาด
ย่าไปกินไป
เออเอาย่าเตรียมจุดจุด
ฝาดเป็นฝาด
เจ้าบอกไปเมื่อกี้มาติงย่าเพราะว่านั่งว่างป้าได้ปะเนี่ย
ไม่เกิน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 ภาคเย็น อืม
เอากิน
โอ้เอา
กินลองเบิ้ง
เป็นจังได
อืม
ที่จูดแต่ไม่ใช่เพราะปลาร้านะ
อืม
เพราะมะขาม
ขอบอก
อืม
มะขามมันฝาดดี
อืม
ส่วงว่าบาท
อืมน้ำลายไหลย้อย ปุ๊ไปปุ๊ปุ๊
น้ำลายไหลย้อย
ถ้าค่อยใส่ไม้นี้เป็นตับอะนะ
ไม่ค่อยอันนั้น
น้ำลายแตกจวดจวด
แมน
อืม
นัวเป็นนัวปงหิวอะ
มันจะลบ
อืม
ปล
อ้าวโหไอ้ปุ๊เดี๋ยวแป๊บนึง
บางป้ามันบอกข่อยว่าแล้วเขาไม่มาบัง
โอ้โหเดี๋ยวต้องขยายก่อน
ขยับขยับขยับไปทางนั้น
ขยับ ขยับเรียบเรียน
สั่งปลาบางกี่เกี่ยง
อืม
เมื่อก่อนมะมืดมันเอ็ดอันนี้ละ เอาไปเฮอน้ำมนต์
เป็นไง
อืม
กินกับมะม่วง
อืม
มืด แซ่บ ไปน้ำมนต์
นี่เป็นการพักเบรกนะระหว่างรอ
สื่อสาร
แอมไม่มีเวลาปริ้น
อืม
โทรศัพท์ไหลเข้าตลอด มันบอกอยากปริ้นยังเลย
อืม
แต่พอกันจะปริ้นปั๊บ
มาแล้ว
โทรศัพท์เข้า
โทรศัพท์เข้า
ปลาร้าทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยสาธุนะ
อืม
ให้มันจอยแน่
แอนบอกว่าวันที่24เพิ่งโทรมาหาเขานะเขาขอดูวีซ่าก่อน
อืม
ยกเว้น24
วัน24เขาบอกถ้าไม่รับสายต้องเขาบอกว่า
อืม
ขอโทษ
ต้องขอโทษด้วย เขาดูวีซ่าก่อน ปลาร้าไว้ทีหลัง
โทรก็จะบ่ได้ยินละ
เราไม่ได้ยินดอก
เสียงเพลงดัง
ผมไม่แต่จิ้มไปห้องอยู่บางช่องแล้วกันเบิ่งแล้ว
นี่ใส่หอมด้วยนะ
มันต้องพาเราแค่เม็ดออก
ปูมะปูหน้าน้อย
ถูกมันหน่อยแล้ว
มันแบบมี ปูหน้าใหญ่
มีกับอันนี้นะบอก
อืม อืมแซ่บ
มันต้องเอาเม็ดออก นี่มาข้าวหวานมันข้าวสมเลย
จ้าไอ้มิวมันว่าเห็นว่าต้นมะขามมันก็ไปเอามาเลย
นี่ นี่มะขามส้มนะ มะขามส้มตกเปนี่มีบ่
เจ้ามะขามมาเลย ไปอยู่บ้านกับ คิดจะเบียงมะขาม
อืม
ไปหา บอกมิวไปอย่างเดียวไม่ได้นะมิวต้องถือกล้องแม่ไปด้วยนะ
ไปหามะขาม
ไปโลดจะไปไหนก็ไปเลย ก็ไปว่าบริมาดังว่าน้องมาแตงมาเห็นบอก
ไปหามะขาม
แล้วก็มาถามไอ้เสือว่าพี่ เสียงไอ้มิวได้อยู่ใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ได้เสียงเด็กได้ใช่ไหมกันเลยว่า
เออเสียงจริงมันน่ะเสียงผู้ใหญ่อยู่
ฮะ
ส่วนมากบอก
บอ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 
เสียงรถ นี่นะ
เสียงเครื่องบิน
เครื่องบิน
อืมเครื่องบิน
เออเสียงรถอยู่หันรถอยู่ทาง รถอยู่ถนน
มะขาม
ผ่าครึ่งแล้วก็
คิดดู
อืม
มะขามเนี่ยเม็ดมะขามจะต้องคั่วแล้วเนี่ย จะแก่บ่แก่มะขามต้นจะคั่วได้หมดแล้วไป
เออ
โอ้ลืม เราก็มี มะกล้วย
ต้องแกะเม็ดมันออก
น้ำส้มแห้งคือมะขามใหญ่อะที่เราเห็นอยู่ที่เราไปส่งของเมื่อวานเนี่ย อันนั้นส้มอีหลีส้มกินบ่ได้เลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกินแต่กล้วยบวชชีมา
ทำก็บัญชีด้วยเหรอ
ใช่ไปทางบ้านกำลังทำกล้วยบวชชีอยู่
ก็บัญชีใส่ปลาร้าหรือเปล่า
ของหวาน
ฮะ
เมื่อวานเนี่ยฮะ พัดเฮ็ดบ่ยะ
เดี๋ยว
ใส่ปลาร้าบอกพัดเฮ็ด
ใส่ปลาร้า
ฮัลโหลโหลป้า
ผมค่อยลืม
ฮัลโหลป้าแต่บ้าน
ผัดเห็ดใส่ปลาร้า
กล้วยบวชชีใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดหนึ่งเด้อ
เอาออกมากล้องนึงยังเหลืออยู่กล้องนึง อันเดี๋ยวมันส้มนะตัวนี้นี่ส้มนี่
จบไม่เนี่ย
ส้มอีหลีบาทนี่
เดี๋ยวเรามาดูนะไม่เกิน1
ส้มแท้
วันนะ ป้าแตนดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะ
เมื่อกี้มันฝาด
<laughs>
บัดนี้เดือนสอง
เมื่อกี้มะขามมันฝาด
อืม
อันนี้มันเปรี้ยวแบบสุดๆเพราะว่าเม็ดมันออก
อืม
มะขามหวานมันเลยฝาดเมื่อกี้เนี่ยแต่อันนี้มะขามเปรี้ยวเลยนะเนี่ย
อืมอืม
ทำเปรี้ยว
อยู่ยากที่
ไม่เป็นไรห้องน้ำมีหลายห้องอยู่
ไม่ที่สะงักเนี่ยอะไรไม่รู้มันเผ็ด ก็
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เลยทำสะงัก
อืม
แต่นัวปลาร้าน่ะนัว ค่อยมักสูตรอันนี้ค่อยมักฝาสีส้มค่อยนะ
อืม
มันนัว โอ้ยมะขามปลอมค่ะมันไม่ได้เก็บมาหรอกเนาะ
พระนุให้เก็บอยู่เก็บแน่เป็นว่า
ไม่ได้เอา
มะขามป้อมอยู่วัดมันบอก
ว่าแล้ว
ต่อได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ FC ไม่ไหวแล้ว
ได้
สุด
โอเค
สุดจะทนดูแล้วเพราะว่าน้ำลายไหลตาม